มื้อนี้เอื้อยสิพาเฮ็ดไข่ครอบ เป็นเมนูไข่จากทางภาคใต้ที่ส่วนประกอบบ่หลาย แล้วก็คือสิเฮ็ดง่ายแต่ว่ามันบ่ง่าย เพราะต้องละเมียดละไมค่อยๆเฮ็ดจ้ะ เอาไข่เป็ดมาเตาะๆแล้วก็เปิดออกเทไข่ลงไป มื้อนี้เอื้อยสิลองไข่ไก่นำสองหน่วย แล้วก็เก็บเปลือกเพิ่นไว้นำเด้อ เอาน้ำเปล่ามาผสมกับเกลือหลายเติบ แล้วก็คนๆให้เพิ่นละลาย แล้วบัดตานี้เฮาก็สิเอามือนี่จกลงไป เอาแต่ไข่แดงเด้เมนูนี่ ค่อยๆดึงลืบๆไข่ขาวเพิ่นออก เอาแต่ไข่แดงอ้อยต้อยเลย แล้วก็เอาไข่แดงนี้ไปแช่ในน้ำเกลือจ้ะ รวมถึงไข่ไก่ไข่ทดลองสองหน่วยนั่นนำ เอื้อยสิดองไข่ในน้ำเกลือนี่สามชั่วโมงจ้ะ แล้วก็เอาเปลือกไข่หั้นมาตัดแต่งให้เป็นทรงงามๆ แล้วก็ล้างให้สะอาด นำขอบไข่หั้นเอามือลบคมลาวออกดีๆ แล้วเอามาคว่ำไว้จ้ะ พอครบเวลาสามชั่วโมงเปิดออกไข่ก็สิเด้งๆ แล้วก็มีบางหน่วยแตกนำ แล้วก็จกเอาไข่หั้นมาใส่เปลือกไข่แบบตามภาพเลยเด้อจ้ะ ก็สิมีไข่แดงสองหน่วยอยู่ในเปลือกไข่หน่วยหนึ่งเอาเตาะจั่งซี้เป็นตาฮักบ่ นั่นละก็คือสิง่ายเฮ็ดไปเฮ็ดมาแตกใกล้สิเบิดแล้ว แตกตอนดอง แตกตอนจก แตกตอนอยู่ในเปลือก แล้วก็เอามานึ่งห้านาทีจ้ะ อันนี้ใส่ไฟกลางๆเด้อ พอไข่ถึงเวลาก็ปิดอบไว้จนว่าลาวเย็นก่อน และแล้วเฮาก็สิได้ไข่ครอบแบบนี้ดึงๆแหม ไข่เพิ่นสิออกแบบหนึบๆนุ่มๆแหม เบิ่งบีออก รสชาติเพิ่นก็สิออกมันๆเค็มๆหนึบๆ โอ้ยแซ่บ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ อร่อย very good.